สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ครับนี่มันฮอดยางโปวนพี่น้องเนาะวันนี้ฮอดแล้วเนาะยางโปวนครับเนาะ นี่ละที่ของผมอยู่ ที่บ้านปทุมวาปี อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเนาะวันนี้เป็นวันที่ 23ครับเนาะวันนี้เนาะวันที่ 23เป็นเวลานี่กับ8โมง30 นาทีครับเนาะ วันนี้มาขายยาง นี่ละ <laughs> มาขายยางพี่น้องน้ำกันทุกคนอยู่ทั้งไกลทั้งไกล รับส้มจังหวัดใดกับคอมเมนต์เนาะ วันนี้ก็บ่ได้มากมายหลายครับเนาะวันนี้ราคายางก็28 บาท 50 ตังค์ ราคาใดยางไหน ทุกคนอยู่จังหวัดใดยางราคาเท่าไหร่ก็บอกผมหน่อยจังหวัดใดคอมเมนต์เนาะข้างล่างเนี่ยข้างใต้เนาะ เข้าใจนะพี่น้อง มาแต่เช้านี่โอ้เจ็บยางมาเนี่ยก็ค่อยๆสิลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าคนก็หลายแน่ละทุกมื้อนี้ยางมันปีนี้หน้าหนาว หนาวแน่ล่ะพี่น้องโอ้เจ็ดมื้อนี่หนาวอีดี วันนี้ผมก็นั่งอยู่นี่จะโฮม มาคุยกันเต้ทักทายกันเนาะ <laughs> ว่าเฮาอยู่คนเดียวเนาะว่า พาเฮาไปเบิ่งยางมุมกันเนาะ ทักข้าวก่อนมื้อนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลมากมายดอกอยู่หม้องเก่าอีกละผมก็ย้ายหม้องมันย้านอะ <laughs> นี่ต้นยางครับพี่น้องนี่ต้นยาง ใกล้เขาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยทุกคนมือว่า <laughs> ไปไปรับชมเนาะ เสียเวลาเข้าไป ไป <laughs> นี่แหละ นี่ต้นยาง ต้นยางคือ นี่ ตรงหน้า นี่อยู่นี่ อยู่บ้านหลังเก่านี่ล่ะ <laughs> นะไป พี่น้องเนาะไป รับส้มกันพี่น้องเนาะ กันไป นี่ละกำลังสิไปย่างไปนี่ละไป มัน กำลังสร้างเรานี่ สร้างอย่างผมมุ่น โอ้รถ มา ฮะ แล้วย่างไปพุ่นแล้ว เราเมาแล้วหักแล้ว ครับ รอคิว โอ้บนนี้แดดฮ้อนแห้งวันนี้ ขาย8 โมงกว่าๆแดดส่องเข้ามา ครับเนาะเอาอันนี้ มา โอ้ตัว
นะบ่เอิ้นนะ
มันฆ่าต้นไม้หรือเขี้ยนใหม่
ผู้เขาเห็น
เอานี่
ที่จริงที่หาโมงเขาเจ้าปิดแล้ว
หาถุงบัด
โอ้ยกาเคียใหม่
มันเป็นอย่างนั้นงง
โอ้ ตัว
ขี่รถกายไปโอ้ยแต่ก่อนอย่างงามๆก็ไม่ใส่สอบใส่ๆแต่ว่า บ้านรุ่นเดียวเด็กหน่อย เออคัดเอาโว้ยใส่ รถเตรียมสอบคักดอกมาปากนี่ไปใส่มอเตอร์ไซค์หาขาย
ไปรับส้มให้น้องสวัสดี
เขาตั้มว่าอยู่
เบิ่งราคาเขาดับเล็กๆเบอร์
เอาลังมัน
กัน
สวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวนะออกมาเบิดสามตัวนะ
ออกตัวใดกะเบิ่งเอารุ่นขารุ่นเงินโศกลาบ
สัตว์อยู่เนาะปี 6 เดือนนี่เขาเละมาเบิดนี่เนาะ
เงินทอง ไหลมา
เออ
50ก็ว่าโอเคเลย
ไล่มาเบิดละปี6 เดือน เขาลักทรัพย์
บักสามตัวมันบักที มันว่าบ่อึดบักเทียบเดียว <laughs> มันนำกัน
สามคนนี้ออกมาอีกแล้วมาตั้มว่าวะ
เดี๋ยวผมถอยก่อน
ตั้มโหอีแม่นะมาโฟกัส
ถอยยางข้างๆก่อน
ตั้ม
ต้นยางก่อน อยู่ไกลอยู่ไกล ซีวีซัดกินแล้วพี่น้อง มา
ที่ประแดงที่มองรอ
พนักงานหลายคน
เดี๋ยวเขาที่ห้องซื้อดอก
<laughs>
มาแต่6 ทุ่มเลยเนี่ย ว้ายไม่เห็นยังสองสามกล่อง ว่าก็ได้คิวดีกับว่าจะได้แรกๆลาวะเก็บเต็มเก็บแต่สองปีนะครับ
ถามพวกนี่
นี่ของวิทย์เนี่ย ครั้งแรกนะครับ28นี่ของนี่โบน ตัวนี้ 28ได้อีกเครื่องโล37
ครับผมต้นน้อยเนี่ยครับ
ของเจ้าอยู่คุณ ฟังคุณ
รถ จังไหนนี่เฮ้ย เดี๋ยว รถครับรถ รถ
กล้วยนะ
เอาป้ายมาพี่ ไอ้คอยไปเบิ้งป้าย อย่าลักป้าย
โอ้ก็ข่มของเขาปลาวะ บ่ย่านกล้องบ่ โอ้ย เริ่มแล้วพี่น้อง บ่อยากกล้าว่าผมอยากมันลงเลขลงเบอร์ครับเนาะ ผมก็ยันหลงเพื่อนเพิ่น อย่างผมวน เพื่อนเลย
38 38ได้2 ขีด
โอ้หลายสอบพี่น้องนี่มันหน่อยด้วยนี่ ลำบากยากมากมายหลาย อย่างผมมัน ดูจากเนาะราคาผมบอกแล้วเนาะ
49 39
ได้สงสารเนาะ
โอเคนะครับโอเค สอบนี่ตัวตัดบินมาครับเนี่ย
29ครับตัดบิน
เอาเขียนเองมันได้หมด
ครับครั้งแรก35 38 37
78 78
31ทำไมนี้ไหม 37
ไปแล้ว
28 32ครับเด็ก ในเครื่องโลกเครื่องโลก
โอเค
34 ในอีกเครื่องโลกเครื่องโลก เกิน
ไปแล้วครับ
สองศอกนี่เห็นสองศอกที่ได้เข่งที่อยู่
รับเงิน
ตัดบินเว้นมันนี่ต้องตัดบินได้หรอ ตัดบินได้เก่งครับได้เก่งยังไงล่ะ
พลังงานโอ้ สุดยอดเลย ไปเลยครับ โอ้การใส่น้ำตาลด้วย นี่ครับจากหมูมัน28 บาท นี่
เออไอ้ของมึงมา
<laughs> <laughs> มื้อแรกกรีดยางต่ออีก <laughs> เห็นเบิดทุกคนล่ะ เอ้า
59
ครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งในยูทูบนี่สุดยอดแน่นอน ยูทูบดี
60
สูงกว่าตูด
59 55 ตัดวิน
อยาก
ไปคือหาสอบแล้วเนี่ย มันเบิดเนี่ย แรกเนี่ย
บางคนก็ 100 โล
มันต้องเทหนึ่งเดียวเนี่ย เอาไปเขียนอย่างหาสอบ
กำลังโซกันอยู่
มันมีสองป้ายหนึ่งอยู่เนี่ย
1
สาม
4 5 6
แล้วมันมีเช็คสองป้ายหนึ่งนี่
<laughs>
เสียไว้
เสียไว้คือเก่าเว้ย ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เสียไว้ก่อน เสียไว้ก่อน
นั่นน่ะ จะเฝ้าดึงออกไหมเท่าไหร่ ใจ จะเฝ้าดึงออกไหมเท่าไหร่สลากไหม50ก็ต้องคิวนี่ก่อน เข้าท่านสลากไม่ให้เฝ้าดึงไปบอกไหม ได้ดูก่อนละ55ได้ว่าจะไปดึงไปออกว่า
ของเจลี่
55จะเฝ้าดึงไปมันก็ลงกันแล้ว
คนเยอะหลาย คิวมัน130กว่าพี่น้อง อันคิว บ่เข้าใจว่าเกิดได้พี่น้องเอ้ยบ่ฟังรับชมกันแล้วกัน บ่รู้เรื่องก็ว่ากัน
แม่ยัดกับอะไร
59
คันหัวนี่
ใช้3 ขีด59 58
เต็มแล้วบัดนี้
55
ก็รับยังทุกคน
52 ไปครับวันนี้ 11 สอบครับ ให้ลงมาให้หน่อย ร่างแรก36
ขาดซ้ำ <laughs> สอบใหม่ๆ
ให้2 ขีด2 ขีด
โอ้เจ็บคอวะ
38 อันนี้ใจ ครับ 35
ไอ้6 ขีด 6 ขีด
ยาโอดัง ขายยางรอบนี้ล่ะ
43
ซอยใจ
38
อย่างเราได้หลายอยู่ สุดใจบ่ค่อยสุดใจนี่เราก็จะ อย่างหนึ่งก็ แถวเราบ่เฮียเราว่าเราคนรักเราสามข้องเนาะ
ได้
เราเว้าฟัง
37 37ตัดวิน
คนว่าขาดทุนเฮ็ดงาน <laughs> มื้อละ300ก็600ก็ยังมียอดสมเนาะ
เออ ได้ เอาก่อน ไปได้
โอ้
ไปได้
ยอมจริง
แปด
เดี๋ยวผมจะไล่
ได้เดียว เออ ยืนถ้าสิยืนถ้าขายเอาบ่
มา
เออ
ตั้งแรก 9
เออ สูกันมาจากเอามือ ต้องมาแต่เสาผัวเรา เสามือเนี่ยมาบอกภาษาบางใด มันยังเป็นเรื่อง
42
เจ้าแม่เจ้ามีเงินได้แต่กระเป๋าได้แล้วก่อนเพื่อนโอ้ยพี่เงินแล้วจ้ะ อันนี้ก็หาขาย ไปโหดแต่ไอ้ดูย้อนเอา
เรา
ถ้าคนยังที่ยืมให้อยู่ได้
ตัดวิน
เอา120เพราะถ้าคนยังที่ยืมให้ยืมอยู่ได้ถ้าเอาแบบนี้ก็ อันนี้บอนี่อันนี้บอ
2 ขีด
ถ้ากินบ่มองกล้องบ่
31 7ลักไป12ลูก 48
อันนี้ก็ห้วย ต้องงานน้ำห้วยอันนี้ก็เนื้อหน้านี่ก็ห้วยละ
3
ฮะ กินยัง
เหม็นดากมึง
โอ้ย
รถเท่นะครับเจ้านี่ครับ
ใช้อีก3 ขีดเดี๋ยวก่อนนะก่อน 43
โอ้โหเจ้า
แขกวันนี้ แขกสองสอบ
เต็มรถแล้ววันนี้
โอ้ยเห็นแล้ว
ครับ
แขกสองสอบ
นี่
เดี๋ยวเอานั่นเลิก เอาของตู้แขกก่อนมันติดกัน
ของ
สอง
สอง
มีสองมานี่
เมื่อเทนะครับเจ้านี่ครับ
28ตัดสิน
เอาแล้วที่ไว้กี่เอาไว้แล้วก็กี่
เอาไหมครับ
มีสองขั้นครับพี่น้องนี่ขั้นที่สองมันที่ว่าให้ ราคาเขาซ้ำนี่เนาะพี่น้อง แต่ละชมเราก็ดีใจน้ำ ราคายางเนาะ นะ ก็เสร็จเต็มรถแล้ว พอดีพอดี
อันใดของไฟบาทนี่นะ
นั่นละ
นี่บ่สามอันนี้บ่
น้ำมันละของแขกข้อ
ขอบคุณหลายๆเก็บกระสอบ
น้องร้อย
พี่น้องร้อย ส่วนอ้อยที่ร้อย ตัดมาสองนี่จะเตะนึง
เอาละ
เอาแล้ว เอามือมาเก็บเบอร์เลยเย่ไปละ ทางมาเอากันว่า
เอาไปแล้วครับเอาไปเลยไม่ถอดหรอก
เต็มแล้ว
ยอมนี่ล่ะ สองเรื่องเลยเพื่อนนักการยวน
18ก็ไม่ฮอตของผม
ก็เลยเมื่อคืนนี่มาสองคนมากันเก็บแล้วก็นอน
<laughs>
ตีท้ายอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวสวยนี่ก็เอา บัดนี้ตีสี่ยังลูกเก็บทั้งพ้นบัดนี้
รอรถก่อน รถที่สองมันนี่
มอไซค์กูเลยนะ โอ้ยตับเต็ม หวนขึ้นมาและสิ
ของผม
ยับนะ ยับลงตะเกียบเจ้า
จะกินกิโลไอ้กิโลวัวไว้แต่มันแพงตัวละ2 บาทเลย
เห็น
มันก็หายาก
2 บาท
ครับมันมาแล้วมาแล้ว สามีฝากกดแชร์กดไลค์กันกันนะครับสามีเนาะพี่เนาะ เอาที่สบายใจแล้วครับ มันหมดเวลาแล้วก็เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ยแค่ไปว่า จะมาลงใส่ของยีนี้เป็นซิป
กินสองเรื่องมาหนึ่ง
มันนี่ปี ยังน้อยเอ็ดไหมมันเนี่ย แต่ว่าผู้รักเนี่ยมันรักพวก
รู้หลานหรือเปล่า
117ต้อง119ผม ไอ้
มาเอายางมาเลย
มาวิทย์เอาไปหลัง ผู้ใด
สองถุงนี่แหละสองถุงนี่เนาะ
บ่เกินบ้านน้องม่วงกันทั้ง ครับเนี่ยทั้งไปลัดไปแล้วบ้านน้องม่วงเนี่ย
บ๊ายบาย
สามแยกบ้านหนองแซง